ขอดีดตัวอย่างนะครับ เต้ยธรรมดาให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับเวลาผมดีดบางทีผมมีลูกเล่นนิดๆหน่อยๆนะครับมันอาจจะไม่เหมือนโน้ตที่สอนเพื่อนๆเป๊ะนะครับเพราะบางทีผมดีดแบบปกติผมดีดไม่ได้แล้วเหมือนนิ้วผม <laughs> ไม่ใช่ว่าผมเก่งหรืออะไรนะครับนิ้วผมมันไปแล้วครับนะฮะนิ้วผมมันไปกับจังหวะที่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 เคยดีดแบบพอมีลูกลูกลูกเสริมลูกอะไรแล้วเวลามาดีดแบบตรงๆโน้ตผมผมจะเริ่มติดขัดนะนะครับโดยเฉพาะถ้าถ้าเพื่อนๆได้เล่นโดยที่แบบไม่ใช้โน้ตแล้วเนี่ย แล้วเวลาเพื่อนๆมาดูโน้ตเนี่ย มันจะแบบมันจะงงๆนะครับมันจะงงๆนะฮะก็แต่ตอนนี้เพื่อนๆยัง ยังเล่นตามสำเนียงไม่ได้ก็ต้องดูโน้ตไปก่อนนะครับประมาณนี้ครับ นะครับ ลาโดเรมิโดนะลาโดเรมิโด อีกทีครับลาโดเรมิโด นะสองครับซอนมีซอนมีเลโดเรมี ซอนมีซอนมีเลโดเรมีอีกทีครับ ซอนมีซอนมีเลโดเรมี ลามีซอนลาโดลาซอนมีซอนลามีซอนลาโดลาซอนมีซอน ลามีซอนลาโดลาซอนมีซอน สามครับเลลาโดเรมีซอน ซอนมีซอนมีซอนเลมีโด เลลาโด เลมีซอน ซอนมีซอนมีซอนเลมีโด นะครับสี่ครับซอนมีซอนมีซอนเลมีโดอีกทีนะครับซอนมีซอนมีซอนเลมีโด ซอนมีเลมีโดลาซอน ซอนมีเลโดเลมีซอนลา อีกทีนะครับ ลาโดเรมีโด ลาโดเรมีโด ซอนมีซอนมีเลโดเรมี ซอนมีซอนมีเรโดเรมี ลามีซอนลาโดลาซอนมีอีซอน ลามีซอนลาโดลาซอนมีอีซอน เรลาโดเรมีซอน ซอนมีซอนมีซอนเรมีโด ซอนมีซอนมีซอนเรมีโด ซอนมีเรมีโดลาซอน ซอนมีเรมีโดลาซอนซอนมีเรโดเรมีซอนลาครับซอนมีเรมีโดลาซอนซอนมีเรโดเรมีซอนลา ประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมดีดให้ดูอีกทีนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ